สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเรียนออนไลน์บาย Kruต่ายกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานแม็ก ชั้นป .หก เล่มหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับและศูนย์แบบฝึกหัดที่สิบสามนะครับหน้ายี่สิบห้าถึงยี่สิบหกก่อนจะไปดู แบบฝึกหัดที่สิบสามนะครับก็อย่าลืม นะครับฝากกันหน่อยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kruต่ายติวเตอร์ด้วยนะครับ การหาครนโดยวิธีตั้งหารแบบฝึกหัดที่สิบสามจงหาครนโดยวิธีตั้งหาร ข้อที่หนึ่ง สิบแปดและสามสิบวิธีทำ ตั้งสิบแปดและสามสิบนะครับอะไรสามารถหารได้ครับ สองหารได้นะครับเพราะเป็นจำนวนคู่ทั้งสองจำนวน สอง เก้า สิบแปด สอง สิบห้าเป็นสามสิบ อะไรหารทั้งเก้าและห้าได้ครับ สามสามารถหารทั้งเก้าและห้าได้นะครับ โดยจะได้สาม สามเป็นเก้า สาม ห้า สิบห้า ไม่มีตัวไหนสามารถที่จะหารสามกับห้าได้ลงตัวแล้ว ดังนั้นครนของสิบแปด สามสิบคือ สองคูณสามคูณสามคูณห้า นะครับสองคูณสามคูณสามคูณห้าตัวหารมีกี่ตัวด้านซ้ายมือยกลงมาคูณกัน ตัวที่เป็นผลหารนะครับ มีกี่ตัวให้ยกลงมาคูณกันทั้งหมดนะครับจะแตกต่างจากหรมนะครับถ้าหรมจะเอาเฉพาะตัวหารที่อยู่ด้านซ้ายมือแต่ครนตัวหารที่อยู่ด้านซ้ายมือและก็ ผลหารนะครับที่อยู่ด้านล่างนำมาคูณกันสองคูณสามคูณสามคูณห้าเท่ากับเก้าสิบข้อที่หนึ่งตอบ เก้าสิบข้อที่สอง ยี่สิบและสามสิบสอง ยี่สิบกับสามสิบสองอะไรหารได้ครับยี่สิบกับสามสิบสองเป็นเลขคู่ เพราะนั้นเอาสองมาหารได้นะครับ สอง สิบเป็นยี่สิบสอง สิบหกเป็นสามสิบสอง อะไรหารสิบกับสิบหกได้ครับ เป็นเลขคู่เพราะนั้นตัวที่น่าจะหารได้ก็ต้องเป็น สอง สอง ห้าเป็นสิบสอง แปดเป็นสิบหกไม่มีตัวใดสามารถหารห้ากับแปดได้ลงตัวแล้วนะครับเพราะนั้นขั้นตอนการ หารก็เสร็จสิ้น ดังนั้นครนของยี่สิบและสามสิบสองคือสอง สอง ห้า แปดนะครับก็จับมาคูณกันก็เป็นสองคูณสองคูณห้าคูณแปดเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบข้อที่สอง ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ข้อสาม ยี่สิบสี่และสามสิบหกวิธีทำ ยี่สิบสี่และสามสิบหกเป็นเลขคู่ตัวไหนหารได้ครับ แน่นอนว่าสองหารได้ ซึ่งก็จะได้สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สอง สิบแปดเป็นสามสิบหกหารต่อได้ไหมครับ หารต่อได้นะครับเอาอะไรมาหารสิบสองกับสิบแปด ก็เอาสองมาหารนะครับ สอง หก สิบสอง สอง เก้า สิบแปด หารต่อได้ไหมครับหกกับเก้ามีตัวหารได้ไหม หารต่อได้นะครับหกกับเก้าอะไรสามารถหารหกกับเก้าได้ครับ สาม นั่นเองนะครับสามารถหารหกกับเก้าได้ ก็จะได้ว่าสาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า ดังนั้นครณของยี่สิบสี่และสามสิบหกคือ สองคูณสองคูณสามคูณสองคูณสามนะครับสองคูณสองคูณสามคูณสองคูณสามเท่ากับเจ็ดสิบสองข้อที่สามตอบ เจ็ดสิบสอง ข้อที่สี่ ห้า สิบหกและหกสิบสี่วิธีทำ ห้า สิบหกและหกสิบสี่เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นเอา สองมาหาร สองคูณยี่สิบแปดได้ห้าสิบหก สองคูณสามสิบสองเป็นหกสิบสี่ ยี่สิบแปดกับสามสิบสองก็เป็นเลขคู่ ก็หารต่อนะครับ โดยตัวที่นำมาหารก็คือสอง จะได้สองคูณสิบสี่เป็นยี่สิบแปด สองคูณสิบหกเป็นสามสิบสอง สิบสี่กับสิบหกหารต่อได้ไหมครับ หารต่อได้เพราะเป็นเลขคู่นะครับก็เอาสองมาหารสิบสี่กับสิบหก สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก เจ็ดกับแปดไม่สามารถหาตัวใดมาหารทั้งสองตัวนี้ลงได้แล้ว ดังนั้นครณของห้าสิบหกและหกสิบสี่คือสองคูณสองคูณสองคูณเจ็ดคูณแปด สองคูณสองคูณสองคูณเจ็ดคูณแปดเท่ากับสี่ร้อยสี่สิบแปดข้อที่สี่ ตอบ สี่ร้อยสี่สิบแปด ข้อห้า ยี่สิบ สามสิบและสี่สิบวิธีทำ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นเอา สองมาหารก่อนเลย สองคูณสิบเป็นยี่สิบ สองคูณสิบห้าเป็นสามสิบ สองคูณยี่สิบเป็นสี่สิบ สิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรหารได้ครับ ห้าหารได้ทั้งสามตัว ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสาม สิบห้า ห้าคูณสี่ ยี่สิบมีอะไรหารสอง สาม สี่ได้ไหมครับ มีสองสามารถหารได้นะครับในกรณีที่เป็นคอรนอ ย้ำในกรณีที่เป็นการหาคอรนอโดยวิธีตั้งหารถ้ามีจำนวนใดสามารถหารลงตัวได้เพียงแค่ได้ทั้งสามตัวหรือได้เพียงแค่สองตัว ก็ให้นำมาหารต่อนะครับแต่ถ้าหาร ทั้งสามตัวไม่ลงตัวเลย สักตัวนะครับก็ถือว่าสิ้นสุดขั้นตอนการหาคอรนอโดยวิธีตั้งหารในกรณีนี้พบว่าสองสามารถที่จะหารสองกับสี่ได้นะครับหารได้อยู่สองตัวก็เลยต้องหารต่อ ก็จะเป็นสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณอะไรเป็นสามไม่มีก็ใส่สาม สองคูณสองเป็นสี่นะครับย้ำตัวไหนหารได้ให้หารตัวไหนหารไม่ได้ก็ยกตัวนั้นลงมาเลยนะครับนั่นคือคอรนอในกรณี นี้พบว่าไม่มีจำนวนใดสามารถหารหนึ่ง สามและสองได้ลงตัวอย่างน้อยสองตัวนะครับคือมันหารไม่ได้แล้วก็ถือว่าสิ้นสุดขั้นตอนนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีอยู่อีกสองตัวยังหารได้อยู่ก็หารต่อนะครับแต่ถ้าหารไม่ได้ทั้งสามตัวเลยก็คือสิ้นสุดขั้นตอนการหาร ดังนั้นคอรนอของยี่สิบ สามสิบและสี่สิบคือสองคูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองนะครับสองคูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองย้ำถ้าเป็นคอรนอเอาทั้งตัวหารและผลหารมาคูณกัน แต่ถ้าเป็นหรมอเอาเฉพาะตัวหารด้านซ้ายมือมาคูณกันนะครับสองคูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่ห้าตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อที่หก สามสิบ สี่สิบห้าและหกสิบวิธีทำ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบอะไรหารได้ครับ สามหารได้ทั้งสามจำนวนนะครับ ก็จะเป็นสามคูณสิบเป็นสามสิบ สามคูณสิบห้าเป็นสี่สิบห้า สามคูณยี่สิบเป็นหกสิบมีตัวไหนหารสิบ สิบห้า ยี่สิบได้ไหมครับ มีห้าสามารถหารได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หารต่อ จะได้ห้า สองเป็นสิบห้า สามสิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับมีตัวไหนหารสอง สาม สี่ได้ไหมครับนี่เหมือนกับข้อนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาอะไรมาหารอีก เอาสองมาหารนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้สอง หนึ่งเป็นสอง สอง อะไรเป็นสามไม่มีก็เติมเลขสาม สอง สองเป็นสี่เหมือนกับข้อนี้นะครับ ดังนั้นคอรนอของสามสิบ สี่สิบห้าและหกสิบคือสาม คูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองนะครับสามคูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบข้อที่หกตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อเจ็ด สามสิบสอง หกสิบสี่ และสี่สิบแปด วิธีทำ สามสิบสอง หกสิบสี่ สี่สิบแปดเป็นเลข คู่นะครับเพราะนั้นตัวที่หารเลขคู่ได้แน่นอนคือ สอง สอง สิบหกเป็นสามสิบสอง สอง สามสิบสองเป็นหกสิบสี่ สอง ยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปดหารต่อได้ไหมครับ เอาสองมาหารต่อได้นะครับ ก็จะเป็นสองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณสิบหกเป็นสามสิบสอง สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่เป็นเลขคู่อีกเช่นเคย ก็นำสองมาหารต่อนะครับ จะได้สอง สี่เป็นแปด สอง แปด สิบหก สอง หก สิบสองก็เป็นเลขคู่เหมือนเดิม ก็นำสองมาหารอีกเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆอาจจะสงสัยหรือไม่สงสัยไม่รู้นะครับเด็กสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้ไม่เอาตัวเลขที่มันเยอะกว่านี้เลยทำไมไม่เอาสี่มาหารหรือไม่เอาก็แปดมาหารเพราะแปดก็หารพวกนี้ได้ทั้งหมด นะครับตัวที่นำมาหารโดยการหาคอรนอหรือหรมโดยวิธีตั้งหารนะครับตัวที่นำมาหารย้ำนะครับสาเหตุที่เอาสองมาหารเรื่อยๆเพราะ ตัวที่จะมาเป็นตัวหารได้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราจะไม่เอามาหารนะครับเพราะแปดไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ อธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยเผื่อมีคนสงสัยนะครับถ้าไม่สงสัยก็แล้วไป ก็จะได้สอง สองเป็นสี่ สอง สี่เป็นแปด สอง สามเป็นหกหารต่อได้ไหมครับสอง สี่ สามมีสองกับสี่ที่มีตัวที่สามารถหารสองตัวนี้ได้ ก็ต้องหารต่อ ซึ่งก็คือสองนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหกไม่มีตัวใดหารหนึ่ง สอง สามลงตัวทั้งสามตัวหรือลงตัวสองตัวแล้ว การหาคอรนอโดยวิธีตั้งหารก็ถือว่าสิ้นสุด ดังนั้นคอรนอของสามสิบสอง หกสิบสี่และสี่สิบแปดคือสองคูณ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 หนึ่งคูณสองคูณสาม นะครับสองคูณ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 หนึ่งคูณสองคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองข้อที่เจ็ดตอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองข้อที่แปด สี่สิบแปด เก้าสิบหกและเจ็ดสิบสองวิธีทำ สี่สิบสอง เจ็ดสิบสองอ่ะสี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง เก้าสิบหกตั้งหาร โดยเอาสองมาหารนะครับ สอง ยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปด สอง สามสิบหกเป็นเจ็ดสิบสอง สอง สี่สิบแปดเป็นเก้าสิบหก เป็นจำนวนคู่ทั้งสามตัวหารต่อได้ ก็จะได้ว่าเอาสองมาหารนะครับ สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ สอง สิบแปด เป็นสามสิบหก สอง ยี่สิบสี่ เป็นสี่สิบแปด เป็นเลขคู่ทั้งสามตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องหารต่อ ก็คือหารด้วยสองนั่นเองนะครับ สอง หก สิบสอง สอง เก้า สิบแปด สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ หก เก้า สิบสอง หารต่อได้ไหมครับ นำสามมาหารทั้งสามตัวนะครับ จะได้สาม สอง เป็นหก สาม สาม เป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง มีสองกับสี่สามารถหารได้สองตัว ก็นำสองมาหารเช่นเดียวกับข้อนี้นะครับ จะได้ว่าสอง หนึ่ง เป็นสอง สอง อะไรเป็นสามไม่มีก็เติมเลขสาม สอง สอง เป็นสี่ ตัวนี้ไม่ได้หารนะครับ สอง ตัวนี้มาหารเฉพาะสองกับหารสี่นะครับ ไม่ได้หารสาม สาม ตัวนี้ก็เลยยกลงมาเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าสองคูณสามได้สามนะครับ เด็กๆจะเข้าใจผิด ดังนั้นคอรนอของสี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง และเก้าสิบหกคือสอง คูณสอง คูณสอง คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง คูณสาม คูณสอง สอง คูณสอง คูณสอง คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง คูณสาม คูณสอง เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปด ข้อที่แปดตอบ สองร้อยแปดสิบแปด ค่อนข้างจะยาวนะครับ เพราะว่าหาคอรนอของหลายจำนวน ข้อเก้ากับข้อสิบก็น่าจะยาวเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นสามจำนวน ข้อที่เก้า หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ และหนึ่งร้อยสามสิบสอง วิธีทำ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นตัวที่หารได้ก็คือ สอง สองคูณห้าสิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยแปด สองคูณหกสิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สองคูณหกสิบหก เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง หกสิบ อ่า ห้าสิบสี่ หกสิบ หกสิบหก เป็นเลขคู่ก็เอา สอง มาหารต่อ สองคูณยี่สิบเจ็ด เป็นห้าสิบสี่ สองคูณสามสิบ เป็นหกสิบ สองคูณสามสิบสาม เป็นหกสิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสาม ถ้าดูดีๆเป็นพหุคูณของสาม ก็เลยเอาสามมาหารต่อนะครับ โดย สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็นสามสิบ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบสาม และไม่มีจำนวนใดสามารถหาร เก้า หาร สิบ หาร สิบเอ็ด ลงตัวตั้งแต่สองตัวขึ้นไปถือว่าขั้นตอนการหาร สิ้นสุดนะครับ ดังนั้นครนของ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ และหนึ่งร้อยสามสิบสอง คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เก้า คูณ สิบ คูณ สิบเอ็ด นะครับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เก้า คูณ สิบ คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ข้อที่เก้าตอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ข้อสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และสองร้อยแปดวิธีทำ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดเป็นเลขคู่เอาอะไรมาหารครับ ก็เอาสองนะครับมาหารเพราะเลข สองสามารถหารจำนวนคู่หรือเลขคู่ได้ลงตัวทุกตัว สอง สามสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก สองคูณเก้าสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง สองคูณห้าสิบสองเป็นสองร้อยแปด สามสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองมีตัวหารลงตัวไหมครับ มีสิบสามสามารถหารทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัวนะครับ ซึ่งก็จะได้ว่าสิบสาม หกเป็นสามสิบเก้า สิบสาม เจ็ดเป็นเก้าสิบเอ็ด สิบสาม แปดเป็นห้าสิบสอง หก เจ็ด แปด เอ๊ะเหมือนคล้ายๆเก้า สิบ สิบเอ็ดจะไม่สามารถหารได้แล้วแต่จริงๆไม่ใช่นะครับยังไม่สิ้นสุดเพราะว่าหกกับแปดเป็นเลขคู่สามารถหารได้ลงตัวอย่างน้อยสองตัวจะต้องหารต่อ ก็คือเอาสองมาหารนั่นเอง สองคูณสามเป็นหก สองคูณเจ็ดอ่ะสองคูณอะไรเป็นเจ็ดไม่มีก็ใส่เลขเจ็ด สองคูณสี่เป็นแปดนะครับสาม เจ็ด สี่ไม่มีจำนวนใดสามารถหารทั้งสามตัวนี้ได้ลงตัวแล้วถือว่าขั้นตอนการหารสิ้นสุดแล้วนะครับ ถ้ายังหารลงตัวอยู่สองตัวเหมือนหกกับแปดนะครับก็หารต่อเหมือนนี้หารมาแล้วปุ๊บปรากฏว่าถ้าสองตัวข้างหลังนี้สามารถหารมีตัวหารได้ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปก็หารต่อนะครับแต่ในที่นี้ไม่มีแล้วดังนั้นครนของหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสองและสองร้อยแปดคือสองคูณสิบสามคูณสองคูณสามคูณเจ็ดคูณสี่นะครับสองคูณสิบสามคูณสองคูณสามคูณเจ็ดคูณสี่เท่ากับ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด ข้อที่สิบสองตอบอ่ะข้อที่สิบตอบขออภัยนะครับ ตอบ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกทุกคลิปนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยติชมอันใดหรือหาคลิปไหนไม่เจอหรืออยากให้ทำ คลิปไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ